สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของครูนูนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันถึงเรื่องครอบครัวบ้านแสนสุข และวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องการปฏิบัติตนในครอบครัวของเด็กๆนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูการ์ตูนพร้อมๆกันเลยนะคะลูก
สื่อการสอนประถมวัยเรื่อง ครอบครัวสุขสันต์ บ้านน้อยของฉัน มั่นคงแข็งแรง ในบ้านทุกแห่ง แต่งไว้น่ามอง ฉันช่วยเก็บกวาด สะอาดทุกห้อง ตู้โต๊ะสิ่งของ ชวนมองอยู่สบาย ครอบครัวของฉัน นั้นมีตายาย ใจดีเหลือหลาย มาช่วยดูแล ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักและห่วงใย พี่สาวแสนสวย ช่วยดูแลน้อง แบ่งปันข้าวของ ให้น้องทุกคน และมีน้องชาย สดใสซุกซน แม้อยู่หลายคน รักใคร่ปลองดอง การอยู่ร่วมกัน ผูกพันพี่น้อง สำคัญคือต้อง มีความสามัคคี ช่วยกันทำงาน เบิกบานชีวี ครอบครัวฉันนี้ มีความสุขใจ น้ำหนึ่งใจเดียว กลมเกลียวกันไว้ อาทรห่วงใย มีให้แก่กัน พ่อแม่ว่ากล่าว พี่สาวเตือนกัน ตายายแนะพรัน ฉันน้องฟังจำ ปรองดองสามัคคี มีความสุขล้ำ ทุกวันเช้าค่ำ สำราญจริงเอย
ส หลังจากที่เราดูการ์ตูนจบลงไปแล้วนั้น เด็กๆอยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทำงานอะไรบ้างคะ อย่าลืมถ่ายรูปของเด็กๆ ช่วยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทำงานมาให้ครูนูและเพื่อนๆของเราดูด้วยนะคะลูก สำหรับวันนี้ครูนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ